เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ วันนี้จะเริ่มอ่านเรื่องใหม่ค่ะ ชื่อเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าไว้โดยพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ เรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ คำนำ หลวงพ่อของเราคือฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม วงเล็บวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อปานสุทธาวงศ์ พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อมีประสบการณ์ในเรื่องอัศจรรย์ต่างๆเป็นอันมาก ในระยะเวลาที่เรารู้จักท่าน ซึ่งเป็นเวลาประมาณห้าปี นับถึงวันเขียนคำนำนี้ ท่านค่อยๆทยอยเล่าเรื่องเหล่านั้นให้พวกเราฟัง ในยามที่ว่างจากการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องสนุกๆ และยากที่จะหาคนผ่านประสบการณ์มามากๆอย่างท่าน ผู้เขียนคำนำออกจะเป็นคนเห็นแก่ตัวสักหน่อย ไม่อยากให้ลูกหลานต้องลำบากเรื่องการจัดทำหนังสือแจกงานศพของตัวเอง ประกอบกับได้พบมาแล้วว่า เรื่องชนิดนี้ถ้าจำเอามาเล่าต่อ ไม่ว่าจะจำแม่นละเอียดละออเพียงใด คนอ่านก็ต้องหาว่าโกหกจนได้ ดังนั้นจึงขอร้องให้หลวงพ่อเล่าเรื่องเหล่านี้ลงเทปไว้ แล้วมาถอดเป็นตัวหนังสือ กะว่าเอาไว้พิมพ์แจกงานศพตัวเอง พรรคพวกที่ได้ทราบความคิดนี้พากันชอบอกชอบใจ บอกว่าถ้ามีเรื่องมากจนพิมพ์เป็นเล่มเดียวไม่ไหว ก็ให้ลงท้ายไว้ด้วยใจความว่า โปรดอ่านตอนต่อไป ในงานศพของคนนั้นคนนั้นทีเดียว เป็นอันว่าหลวงพ่อรับคำแล้วอัดเทปมาตามหัวข้อเรื่องที่พวกเราจำได้และจดให้ท่านไว้ นับได้กว่าสี่สิบเรื่องแต่อัดมาจริงตอนนี้แถมพกให้ด้วยเป็นห้าสิบสี่เรื่อง มาทราบเอาตอนที่ท่านบ่นมาในเทปว่าไปรังแกท่านเข้า คืออัดเทปเป็นการแสลงโรค เลยต้องกราบขอขมาไว้ณที่นี้ ผู้ที่บวชเป็นพระท่านว่าควรมีปฏิปทาสามอย่างคืออธิศีลรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต อธิจิตทำสมาธิ อธิปัญญาทำวิปัสสนา พระส่วนมากอธิศีลยังไปไม่ไหวไม่ต้องพูดถึงอธิจิตอธิปัญญา เอาแค่อ่านตำราตีความผิดบ้างถูกบ้างแล้วมักจะคัดค้านว่าผีเทวดานรกสวรรค์มีที่ไหนกันท่านพูดเปรียบเทียบต่างหากสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเท่านั้นเอง อย่างนี้เป็นต้น หมายความว่าผู้ใดทำผิดไว้จิตใจย่อมเกรงว่าผิดนั้นจะถูกจับได้จึงตกนรกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผู้เขียนคำนำเห็นว่าไม่จริงเป็นการพูดอย่างขอไปทีเลยไปเปิดพระไตรปิฎกดู ขึ้นต้นพระวินัยเล่มหนึ่งหน้าสองก็ว่าไว้ชัดเจนว่า พวกทำมิจฉาทิฏฐิต่างๆตลอดจนพวกติเตียนพระอริยเจ้า ต่อเบื้องหน้าแตกกายทำลายไป จึงไปสู่ทุคติวินิบาตนรก นี่ท่านพูดไว้ชัดว่าตายแล้วจึงไปนรก ส่วนเรื่องการเห็นผีเห็นเทวดาพรหมนรกสวรรค์นั้น ต้องใช้ทิพจักขุญาณ ยิ่งล้ำจักษุมนุษย์ธรรมดาจึงจะมองเห็นได้ซึ่งพวกเราก็ขืนจะเอาตาธรรมดาไปดูให้เห็นอยู่ร่ำไป หลวงพ่อเป็นพระสมบูรณ์แบบ อธิศีลโดยเฉพาะศีลพัตตปรามาสยอมตัวตายดีกว่าศีลขาดนี้ท่านเน้นหนัก เพราะฉะนั้นเราจึงเชื่อได้สนิทว่าเรื่องที่ท่านเล่ามานี้ไม่มุสาแน่ และท่านก็เลือกเล่าแต่เรื่องที่ท่านประสบเองเป็นส่วนใหญ่ นอกจากนั้นอธิจิตของท่านเราก็สรุปได้ว่าท่านรู้วิชาสามสามารถรู้อดีตรู้จิตคนอื่นได้ อธิปัญญาท่านก็ไล่เราไปนิพพานอยู่ทุกวันบอกว่าไม่ยาก ความรู้ทางตำราของท่านก็เก่งเป็นท่านมหา เพราะฉะนั้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติท่านมีครบ เรื่องผีสางเทวดานรกสวรรค์พรหมนิพพานมีจริงไปดูมาแล้วอย่างนี้ท่านกล้าพูดกับพวกเราจึงเป็นที่สบอารมณ์พวกเรามาก พระอื่นอาจเก่งกว่านี้แต่ท่านไม่ค่อยจะพูดให้เราฟังกลัวจะถูกหาว่าอวดอุตริมนุสธรรม หลวงพ่อของเราท่านไม่กลัวเพราะเป็นการพูดเพื่อส่งเสริมกำลังใจ ทำให้เกิดความเชื่อมั่น ปิติ ให้เกิดในใจบรรดาศิษย์ เมื่อมีความมั่นใจว่า นิพพานมีจริง นรกสวรรค์มีจริง ก็ปฏิบัติทางจิตได้ง่าย กำจัดนิวรณ์ห้า ข้อห้าคือวิจิกิจฉาไปได้ ถึงตอนนี้ท่านผู้มีปัญญาก็จะค้าน ว่าผีบางผีเทวดาบางองค์ก็มีคนเห็น โดยไม่ต้องใช้ทิพจักขุญาณอะไรนั่นเลย ก็จริงของท่าน เคล็ดมีอยู่ว่า หากท่านเหล่านี้ประสงค์จะให้เราเห็น เราก็สามารถเห็นได้ด้วยตาธรรมดา บางทีไปด้วยกันสองคน ท่านให้เห็นคนเดียว คือคนหนึ่งเห็น อีกคนหนึ่งไม่เห็นก็มี ในเรื่องที่เล่ามานี้ หลวงพ่อท่านเปรยไว้ว่า ใครจะเชื่อก็เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็เชิญตามอัธยาศัย ไม่ได้พูดให้เชื่อ แต่เล่าให้ฟังตามที่พบมา ผู้เขียนคำนำก็ขอเตือนไว้คำเดียวก็แล้วกัน คือไม่เชื่อก็เฉยๆไว้ดีกว่า ถือว่าฟังนิทาน ถ้าบังเอิญหนังสือนี้ได้พิมพ์แจกงานศพของผู้เขียนคำนำจริงๆ ก็ขอย้ำอีกคำว่า ขอให้เชื่อเถอะ พลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เรื่องจริงอิงนิทานโดยฤาษีลิงดำเรื่องที่หนึ่ง เจ้าด้วน ต่อไปนี้ก็จะเอาเรื่องผีมาคุยให้ฟัง สำหรับเรื่องผีนี้ รู้สึกว่าเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาคนที่เกิดมาในโลก คนที่เห็นผีก็มี หรือคนที่ไม่เห็นผีก็มี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคำว่าผีก็จัดว่าเป็นอธิสมานกาย คือว่ามีร่างกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในเมื่อมีใครเห็นผีแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าคนบางคนหรือหลายคนไม่เชื่อ เมื่อเขาไม่เชื่อแล้วคนที่เล่าให้ฟังก็ไม่สามารถจะหยิบยกเอามาให้ดูได้ ทั้งนี้เพราะผีไม่ใช่วัตถุ คำว่าอธิสมานกายในที่นี้ก็หมายความว่า กายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าจะเห็นได้ก็หนึ่งเมื่อผีแสดงกายให้ปรากฏ คือต้องการจะให้เห็นจึงจะเห็นได้ หรือว่าสองในเมื่อบุคคลผู้นั้นสามารถสร้างทิพจักขุญาณให้ปรากฏจึงจะเห็นได้ ฉะนั้นเรื่องผีนี้จะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็เป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็จะไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์ให้คนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อก็ไม่ได้ เว้นไว้แต่ท่านทั้งหลายที่ได้ประสบมาเอง สำหรับผู้พูดนี้ก็เหมือนกัน ในสมัยก่อนเขาพูดกันถึงเรื่องผี ก็สงสัย จะถือว่าไม่เชื่อก็ไม่ได้ เพราะเคยกลัวผี ในสมัยที่กลัวผีนั้น ไม่เคยเห็นผีเลย แต่ก็กลัวผี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเขาลือกันว่าผีเนี่ยนะ มีสภาพดุร้าย มีความน่ากลัวอยู่มาก อาการที่แสดงออกต่างๆ รู้สึกว่าน่ากลัวจัด ก็เลยกลัวผี กลัวทั้งๆที่ไม่เคยเห็นผี แล้วในการต่อมาก็กลายเป็นคนเห็นผี เห็นได้ในตอนไหน ความจริงในตอนนั้นไม่เคยเจริญพระกรรมฐาน ไม่เคยได้ทิพจักขุญาณ แต่ก็พบผีผู้เป็นอาจารย์รายแรก ทำให้เชื่อว่าผีมีจริง ผีรายนี้ต้องเชื่อว่าเป็นรายใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่รายนี้ก็ให้นามว่าเจ้าด้วน คือว่าเป็นผีหัวไม่มี หัวขาด คือคอขาด เจ้าด้วนนี้ประวัติของเขาจะเป็นมายังไงในสมัยที่เป็นมนุษย์ ผู้พูดก็ไม่เคยทราบประวัติเหมือนกัน แล้วก็ไม่ทราบว่าเจ้าด้วนนี้ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ มาทราบเอาตอนสมัยที่เป็นรุ่นหนุ่มขึ้นมา อายุ สิบหก สิบเจ็ด ตอนนั้นอยู่ที่อำเภอตลิ่งชัน จังหวัดธนบุรี แล้วก็ตอนหนุ่มเนี่ยนะ ตามธรรมดาของคนที่ชอบเที่ยวสิ ไอการเที่ยวในการนั้น จะไปไหน ใครๆก็รู้ เรื่องของคนหนุ่ม แต่ความจริงจะหาว่าเป็นนักเจ้าชู้ ไปเที่ยวบ้านสาวๆนี่มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ตามปกติก็ชอบไปเที่ยวบ้านท่านผู้ใหญ่ ก็ไปหาเพื่อนคุยกันแบบสนุกสนุก ตามประสาของคนไม่ติดเหล้าเมายา เมื่อไปแล้วก็กลับไม่เกินเวลา เวลาที่ท่านยายกับท่านแม่สั่ง ต้องกลับเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องกลับเวลาเท่านั้น ถ้ากลับเกินเวลาก็แสดงว่า วันนั้นถูกฟังเทศ จะต้องฟังเทศกันมหาราช คือบ่นกันเป็นการใหญ่ เกรงว่าท่านแม่ท่านยายจะเหนื่อย หรือว่ารำคาญท่านบ่นก็ไม่ทราบ เลยไม่ยอมกลับผิดเวลา ส่วนใหญ่ก็กลับก่อนเวลาเล็กน้อย ตอนนี้มาว่ากันถึงว่าคุณด้วนหรือท่านอาจารย์ด้วน อาจารย์ที่สอนให้รู้จักผี ท่านมีสำนักอยู่ที่ป่าช้าวัดเรไร สำหรับวัดเรไรนี่ก็อยู่หน้าสถานีตำรวจตลิ่งชัน ข้างมีคลองบางระมาด คืนหนึ่งเดินไปที่สะพาน เดือนหงาย เดือนหงายจัด พอเดินไปถึงกลางสะพานข้ามคลอง ก็พบชายคนหนึ่ง รู้ว่าเป็นผู้ชายเดินสวนทางมา ในตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตว่าหัวไม่มี พอถึงสะพานพอดีก็มาพบกัน มองไปอีกทีก็ปรากฏว่าพ่อเจ้าประคุณไม่มีหัว แกก็ยืนขวางหน้า มายืนขวางหน้าก็มองไปมองมาว่าแกจะมีอาวุธหรือเปล่า แกก็ไม่มีอาวุธ สำหรับผู้พูดนี่มีปืนพกหนึ่งกระบอกกับมีดดาบอีกหนึ่งเล่ม เพราะว่าตำบลนั้นเป็นตำบลนักเลง ถ้าใครไม่มีอาวุธก็ถือว่าเย่อหยิ่ง ดีไม่ดีถูกไล่ตีไล่ฟันเอาเฉยๆ ถ้าถือมีดถือปืนแล้วก็เขาถือว่าคนนั้นขี้ขลาด เขาไม่ทำ เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็เป็นอันว่าเมื่อเห็นแกไม่มีอาวุธก็ถามว่าจะไปไหน แกไม่มีปากนี่ แกก็เลยไม่พูด ทำโครงตัวไปโครงตัวมา ก็เลยรู้ว่าเจ้าด้วนแน่ เพราะว่าผู้ใหญ่บอกไว้แล้วว่าเจ้าด้วนนี่มันเคยแผลงฤทธิ์บ่อยๆ แต่ว่าอาการแผลงฤทธิ์ของเจ้าด้วนไม่เคยทำให้ใครกลัว นอกจากว่าหนึ่งรับอาสานำเดินไปในระหว่างป่าช้า ทางนั้นผ่านไปในป่าช้าวัดเรไร เป็นสวนและมีต้นไม้ครึ้ม ยอดไม้เข้าชนกัน ระหว่างที่เดินเข้าไปตามทางนั้นถ้าไม่มีไฟฉายก็มองไม่เห็นทาง เมื่อทราบว่าเจ้าด้วนแน่แล้วก็เลยบอกว่า พี่ด้วน นี่ช่วยนำทางทีเถอะนะพี่ชาย นำทางไปส่ง ไอ้ทางเนี่ยมันมืดฉันมองไม่เห็น ช่วยนำทางไปข้างหน้า ฉันกลัวผีอื่นมันจะหลอก พี่ด้วนนำทางทีได้ไหม เขาก็ผงกตัวของเขา ก้มตัวของเขาน่ะ แสดงยอมรับจะนำทาง แล้วเขาก็หันหลังเดินไปทางวัดเรไร เดินออกหน้าผู้พูดก็เดินตามหลัง พอเข้าถึงสุมทุมพุ่มไม้ เวลากลางคืนมันมืด แต่ก็น่าอัศจรรย์ เมื่อเจ้าด้วนนำทางรู้สึกว่าเห็นทางรางๆ คล้ายกับเดือนหงายน้อยๆ แสงเดือนน้อยๆนะ พอเห็นกันถนัด เจ้าด้วนก็นำทางไปส่งถึงปลายสวน คือหมดเขตที่มืด ก็หมดเขตของป่าช้า แล้วก็สั่งเขาว่า พี่ด้วน เวลาประมาณสามทุ่ม ฉันจะกลับมา พี่ด้วนคอยรับด้วยนะ ถ้าพี่ด้วนมารับแล้วก็ เวลาฉันกลับ ฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ เจ้าด้วนนี่ชอบก๋วยเตี๋ยวผัดหรือข้าวผัด เป็นอันว่าเวลาขากลับ ก็พบว่าเจ้าด้วนยืนรอรับอยู่แล้ว ก็นำทางมาส่งถึงกลางสะพาน เพราะว่าเดือนหงายเห็นทางถนัด ก็เลยสั่งว่า พี่ด้วน ยืนคอยอยู่แถวนี้เถอะนะ ประเดี๋ยวฉันจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดมาให้ เพราะว่าหน้าวัดช่างเหล็ก หรือสถานีตำรวจตลิ่งชัน มีร้านค้าอาหาร เขาขายอาหาร ก็ไปซื้อมาแล้วก็ให้นายด้วน นี่เป็นอันว่าจะไปเที่ยวผ่านทางนี้แล้วก็ คนสมัยนั้นที่เป็นหนุ่มและคนแก่ ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเศษเศษ ความจริงตาด้วนแกมีอายุก่อนนั้นนะ ทุกคนรู้จักนายด้วนได้ดี แล้วมาคราวหนึ่ง นายด้วนนี่แกแผลงฤทธิ์พิเศษ คือว่ามีคนหนึ่งชื่อป้าคราม ป้าครามนี่ผู้พูดเรียกแกว่าอย่างนั้นนะ เคารพแกเรียกแกว่าป้า เพราะว่าเป็นรุ่นป้า แกพายเรือไปตอนเช้ามืด ไปขายมะพร้าวทุกวัน รับมะพร้าวจากชาวสวนแล้วก็ไปขายที่หน้าวัดช่างเหล็ก หรือหน้าวัดเรไร เพราะว่าบรรดาเรือค้ามารอซื้อที่นั่น เช้ามืดวันหนึ่ง เมื่อแกผ่านหน้าวัดเรไร หรือปากคลองบางละมาด จะออกไปวัดเรไร จะออกคลองอีกคลองหนึ่ง เขาเรียกว่าคลองชักพระ พอผ่านสะพานไปก็ปรากฏว่าเรือแกวิ่งถอยหลัง แกหันหลังมาดูก็พบเจ้าด้วนนั่งอยู่ข้างตลิ่ง มันทำมือยาวมาก มาดึงท้ายเรือแก พอเรือมาถึงตลิ่งมันก็ปล่อย แกก็ผลักเรือออกพายไป พอถึงกลางคลอง เจ้าด้วนมันก็ดึงกลับมาอีก แกก็ร้องเอะอะโวยวายบอกเจ้าด้วน เอ็งจะมาแกล้งข้าทำไม เอ็งน่ะดีแต่มาแกล้งข้า ประเดี๋ยวข้าไปขายของไม่ทันแล้วก็ ของมันจะเสียนะข้าจะขาดทุน เอาอย่างนี้นะ เอ็งอย่ามัวนั่งแกล้งข้าเลย เอ็งช่วยข้าขายนะ เวลาไปขายของน่ะ ถ้าหากว่าเอ็งช่วยข้าขายหมด แล้วขายได้รวดเร็ว พอไปถึงแล้วประเดี๋ยวเดียวขายได้หมดลำ ได้กำไรดีแล้วก็ ข้าจะซื้อข้าวผัดเอามาให้ เพราะว่าเอ็งชอบข้าวผัดใช่ไหม เจ้าด้วนเขาก็พยักตัว ไม่ใช่พยักหน้า ไม่มีหน้านี่ไม่มีหัว แล้วก็ปล่อยไป แล้วก็ปรากฏว่ารูปร่างของเจ้าด้วนน่ะหายไปกับตา แกก็พายเรือออกไปจอดอยู่คลองชักพระหน้าวัดช่างเหล็ก ถึงเวลาเช้าก็พอดีเรือซื้อของเข้ามา มีเรือขายมะพร้าวหลายสิบลำที่นำมะพร้าวออกไปจากสวน แต่ว่าเรือที่ซื้อมะพร้าวทุกลำน่ะ มีความต้องการเรือลำนี้มาก มาถึงก็ตรงรี่เข้ามาให้ราคาสูง เป็นอันว่าป้าครามก็ขายมะพร้าวได้รวดเร็ว แล้วขายหมดเป็นรายแรกแต่เช้าตรู่ ตามปกติแกต้องขายถึงเวลาสิบนาฬิกาหรือสิบเอ็ดนาฬิกาจึงจะหมด แล้วก็ต้องพูดกันมาก การค้ามะพร้าววันนั้นไม่ได้พูดราคากันเลย หมายความว่าเจ้าของมะพร้าวไม่ต้องตีราคา เมื่อเรือต้องการซื้อมาจอดเข้ามันก็บอกราคาเลยว่าเท่านั้นเท่านี้ ร้อยละเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งมันเป็นราคาแพงกว่าปกติ ป้าครามก็ยอมขาย เมื่อขายของหมดก็คิดว่า นี่คงเป็นอานุภาพของเจ้าด้วน จึงได้แวะซื้อข้าวผัดมา พอถึงหน้าวัดเรไรก็ไปวางไว้ที่ตอไม้ต้นมะม่วง คือตอมะม่วงเขาถูกฟันตัดลงมาเหลือตอประมาณหนึ่งเมตรก็ไปวางไว้ที่นั่นแล้วก็เรียกเจ้าด้วนมาว่า ด้วนเอ้ยมากินข้าวผัดนะลูกนะแล้วพรุ่งนี้ช่วยกันขายใหม่นะ ถ้าเอ็งช่วยข้าขายทุกวันข้าจะเลี้ยงทุกวัน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่า ป้าครามขายมะพร้าวได้ดีแล้วก็ต้องซื้อข้าวผัดมาให้เจ้าด้วนกินทุกวัน นี่เป็นเรื่องตอนหนึ่งของอานุภาพเจ้าด้วนนะ แล้วก็มีอีกตอนหนึ่งเพื่อนของผู้พูดนี่เองพายเรือไปหน้าวัดเรไรผ่านสำนักงานเจ้าด้วน เจ้าด้วนแกก็ดึงเรือกลับ กลางคืนเหมือนกัน รายนั้นเมื่อเห็นเจ้าด้วนดึงเรือกลับมาถึงตลิ่ง เขาปล่อยมือก็ดันเรือออกมาพายออกมาอีก เจ้าด้วนก็ดึงเข้าไปอีก พอเจ้าประคุณคนนี้ขี้โมโห เลยเอามีดฟันปั๊บลงไปให้ บอกเอาไอ้ด้วนแขนขาดละมึง เท่านั้นแหละพอพายเรือต่อไปพ่อเจ้าประคุณด้วนก็เดินเลาะตลิ่งไปร้องตะโกนว่า ต่อทีต่อที แกฟันแขนข้าขาดแขนข้ารุ่งริ่งแล้วต่อให้ทีเถอะ ข้าไม่มีแขนข้าจะทำยังไง มันก็เดินตามไป เจ้านั่นอดรำคาญไม่ไหวก็แวะเข้าไปที่ตลิ่ง เอาหญ้ามาผูกติดกันเข้าบอก เอ้าเจ้าด้วนข้าต่อแขนให้เอ็งแล้ว เอ็งอย่าร้องรำคาญไปนะ เขาก็เลยบอก เออต่อให้ข้าอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย หัวข้าไม่มีแล้วแขนขาดอีกข้าก็แย่นะสิ ก็เป็นอันว่าเจ้าด้วนก็ไม่รบกวนละคราวนี้ แต่ว่าเรื่องราวของเจ้าด้วนนี่มีมากนะท่านผู้ฟังนำมาเล่าให้ท่านฟังเพียงแค่นี้ก็เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องผีอาจารย์ สำหรับผู้พูดน่าจะเรียกว่าอาจารย์เพราะอาจารย์ด้วนได้สอนให้ผู้พูดรู้จักผีเป็นรายแรกแล้วก็เป็นผีใจดีแทนที่จะเป็นผีดุร้ายน่ากลัวมีลีลาหลอกหลอนให้กลัวด้วยอาการต่างๆ เปล่าไม่มีไม่ว่าใครทั้งหมดมาพบคุณด้วนแล้วต่างคนต่างพากันสรรเสริญว่าผีคุณด้วนนี้เป็นผีที่ดีจริงๆเป็นอันว่าเรื่องผีผู้พูดเชื่อตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะ แต่ว่าสำหรับท่านผู้ฟังหรือท่านผู้อ่านหนังสือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจเถอะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าใครทั้งหมดถ้าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพบได้ด้วยตนเองนี่ก็เป็นการเชื่อยากเหลือเกิน การเชื่อโดยเขาพูดแต่ยังไม่พบพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอธิโมกขศรัทธา น้อมใจเชื่อ ดีเหมือนกันแต่ว่าดีน้อยไป แต่นี้เรื่องผีจะพบจะเห็นได้ก็แสนยากถ้าผีเขาไม่ต้องการให้เห็น บางรายคนรักตายไป จะเป็นพ่อเป็นแม่หรือสามีบุตรธิดาก็ตามอยากจะเห็นอยากจะพบว่าคนตายตายแล้วมีความสุขหรือความทุกข์ แต่ทว่าถ้าผีมาพบเข้าจริงๆก็เกิดความกลัว นี่ก่อนหน้าที่จะมาพูดให้ฟังนี่ก็เหมือนกัน ระยะการไม่นานมีคณะนายทหารสองคน เรียกกันว่าคณะนะ สองคนเท่านั้น พร้อมด้วยเพื่อนที่เป็นพลเรือนอีกคน นั่งรถไปทางจังหวัดนครสวรรค์เพราะว่าจะไปกินเลี้ยงกัน ก็มีรถอีกคันหนึ่งมีคนนั่งมาเห็นจะเจ็ด กี่คนล่ะรวมกันเป็นเก้าคนเนี่ย หกคนสิ หกคน รถคันนี้รู้สึกว่าเมาทั้งคัน คือรถเมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนนั่งมาเมาวิ่งสายมาตลอดทาง พอมาถึงรถของคณะนายทหารทั้งสามคน คือว่าพลเรือนหนึ่งคนนายทหารสองคน พอดียางแตก รถถลาเข้าชนรถนายทหาร เป็นอันว่ารถที่นายทหารนั่งไปรวมด้วยกันสามคนแล้วฝ่ายพลเรือนคันนั้นอีกหกคน ตายด้วยกันหมดพร้อมกัน เรียกว่าตายด้วยกันละทั้งหมดไม่มีใครเหลือ เมื่อสามีตายหรือว่าพ่อตายบรรดาภรรยาและลูกก็มาหาผู้พูด บอกว่าคิดถึงเขาอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่าเขามีความสุขหรือความทุกข์ แต่ว่าเวลาที่คิดถึงก็ปรากฏว่าบางครั้งก็ได้กลิ่น คือว่ากลิ่นตัวนะไม่ใช่กลิ่นสางของคนที่ตายปรากฏขึ้น แล้วบางคราวก็ฝันเห็น แล้วแกว่ายังไงทั้งๆที่แกอยากเห็นเขา แกบอกว่าเกิดความกลัว มารายงานบอกว่า กรุณาติดต่อกับเขาทีเถอะว่าอย่าให้เห็นอีกเลยถ้ามาก็มาเงียบๆอย่าให้พบเลยเพราะกลัว นี่เรื่องของคนน่ะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ฟัง อยากจะรู้ว่าคนตายไปไหนมีความสุขหรือความทุกข์เวลาไม่เห็นก็บ่นว่าไม่มาหา แต่พอมาหาให้พบเข้าก็เกิดความกลัว เป็นเรื่องของคนที่สามารถจะพบได้เพราะผีแสดงให้พบ แต่ว่าเรื่องนี้ผู้พูดไม่กะไม่เกณฑ์ให้ทุกคนเป็นคนเห็นผีรู้ผีได้ นอกจากว่าท่านผู้รับฟังหรือท่านที่ต้องการจะเห็นถ้าเจริญพระกรรมฐานเข้าถึงอุปจารญาณ แล้วก็ฝึกอุปจารสมาธินั่นให้เป็นทิพจักขุญาณเท่านี้แหละ ถ้าหากว่าท่านต้องการจะเห็นผีได้เมื่อไหร่ก็คงจะเห็นได้สมความปรารถนา เอาละสำหรับเรื่องผีเจ้าด้วนก็มีเพียงเท่านี้ จะมีเรื่องอะไรต่อไปก็ต้องขอดูต้นตำรับก่อน เรื่องที่สองผีแขก เรื่องที่สองนี่ขอให้นามว่าผีแขกวัดบางนมโค แล้วก็คงจะมีผีอื่นติดตามมาด้วยเท่าที่จะนึกออกนะ เอากันเพียงแค่นึกออกถ้ายังนึกไม่ออกแล้วก็ ก็ไม่เล่าให้ฟัง สำหรับผีแขกนี่ผู้พูดพบเมื่อสมัยบวชใหม่ๆเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ผู้พูดก็เพิ่งบวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาใหม่ๆแล้วก็เจริญพระกรรมฐานกับหลวงพ่อปานตามสมควร เพราะว่าตามธรรมดาของพระต้องมีปฏิบัติในเขตสามประการให้ครบถ้วน คือว่าอ่านตามแบบฉบับของพระบวชใหม่ท่านเขียนไว้อย่างนั้น คือว่าหนึ่งอธิศีลสิกขารักษาศีลยิ่งกว่าฆราวาส สองอธิจิตสิกขาต้องทรงสมาธิจิตให้เป็นญาณ สามอธิปัญญาสิกขาต้องเจริญวิปัสสนาญาณตามกำลังที่จะพึงทำได้ เรียกว่าสามประการนี้ต้องทำเป็นคุณสมบัติพิเศษ ฉะนั้นเมื่อบวชเข้ามาแล้วจึงเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่เจริญพระกรรมฐานเห็นกุฏิอยู่หลังหนึ่งเป็นศาลา คือว่าท่านสร้างไว้สำหรับเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม คือว่าเป็นกุฏิคู่นะ บนศาลาหน้ามุขของวัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในพรรษานั้นปรากฏว่าตอนต้นพรรษามีพระขึ้นไปนอนบนนั้นสององค์ แล้วก็สองรายแรกขึ้นไปอยู่กันคนละหลัง กุฏิใกล้กันห่างกันสักคนละสี่เมตร สามวันสององค์นั้นก็ลงมาเมื่อลงมาแล้วใครถามว่าทำไมถึงลงมาแกก็บอกว่ามันเงียบเกินไป รายงานเท่านั้น แล้วต่อมาอีกสองสามวัน พระอีกสององค์ก็ขึ้นไปนอนบ้าง พอสามวันก็ลงมาเหมือนกัน ครั้นไปถามว่าทำไมถึงไม่อยู่ แกก็รายงานว่าเงียบเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ทีนี้ผู้พูดก็คิดว่า กุฏิสองหลังน่ะเงียบสงัดดี ถ้าเราเป็นนักเจริญพระกรรมฐาน กิจเหมาะมาก ก็เลยไปกราบเรียนหลวงพ่อปานให้ทราบ บอกว่าอยากจะไปอยู่ที่กุฏิหลังนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังต้องติดตามในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน คุณผู้ฟังอย่ากลัวผีนะคะ เพราะว่าเรื่องที่ท่านเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องที่สนุกสนุก ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ